สวัสดีครับพี่วิทย์ครับ
ฮัลโหลครับคุณโบ๊ทสวัสดีครับคุณโบ๊ทตอนนี้คุณโบ๊ทอยู่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้ผมอยู่ตรงสี่แยกปทุมแล้วครับผมบ้านพี่วิทย์อยู่ตรงไหนอะครับ
ครับผมมาตรงมาทางธัญญานะคุณโบ๊ทนะแล้วสังเกตซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือจะเจอห้างดูโฮมนะครับซอยแรกเราไม่เข้าเข้าซอยที่2นะครับ
เดี๋ยวนะครับพี่ แถวนี้มันไม่มีห้างดูโฮมอะครับพี่มีแต่บางบุญคลองอะครับ
ฮะ เดี๋ยวก่อนคุณโบ๊ทตอนนี้คุณโบ๊ทอยู่ปทุมไหนเนี่ย ฮะปทุมไหนนะครับเนี่ยฮะ
ตอนนี้ผมอยู่ตรง สี่แยกปทุมวันนะครับพี่
เฮ้ยคุณโบ๊ทผมไม่ได้อยู่ปทุมวันนะผมอยู่ปทุมธานีนะคุณโบ๊ท
อ้าว ผมได้ยินว่าปทุม ผมก็นึกว่าปทุมวันนะครับพี่
อ่ะไม่เป็นไรครับคุณโบ๊ทงั้นคุณโบ๊ทรีบมาแล้วกันเดี๋ยวผมรอคุณโบ๊ทอยู่นะครับ งั้นแค่นี้นะครับคุณโบ๊ทนะครับครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับพี่วิทย์ไงเดี๋ยวผมจะรีบไป ท่านผู้ชมครับรออีกสักสองแมวยิ้มนะครับเดี๋ยวผมจะรีบไปหาป้ายดูโฮมให้เร็วที่สุด สวัสดีครับและตอนนี้โบ๊ทก็มาถึงปทุมธานีจนได้โอ้เล่นเอาซึ่งเหงื่อตกเลยครับผม และช่วงเปิดม่านวงการปลาเดี๋ยวโบ๊ทจะพามาทำความรู้จักปลากระเบนลูกครึ่งที่บ้านประธานเพจ LoveFishClub Thailand ของเราครับผม และตอนนี้ประตูก็เปิดอยู่แล้วครับเดี๋ยวไปแอบเข้าไปดีกว่าครับ ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับพี่วิทย์ประธาน LoveFishClub Thailand ของเราครับผมสวัสดีพี่วิทย์ครับ
สวัสดีครับดีครับ
ครับผมพี่วิทย์เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตมาเที่ยวบ้านพี่หน่อยนะครับผมมาเที่ยวชมปลากระเบนว่าสายพันธุ์ไหนยังไงบ้างครับผม
ครับ อ๋อครับผมได้เลยครับเดี๋ยวก็ลองมาดูกันนะครับว่าก็เริ่มจากบ่อแรกครับที่ทำนะครับเพราะว่าตอนแรกผมก็หัดทำก็คือเริ่มบ่อเริ่มเลี้ยงกระเบนเนี่ยก็เริ่มบ่อนี้ก่อนเลยเนี่ย
อืม
ก็คือใช้แต่มันทำนานแล้วครับบ่อนี้ประมาณสัก6-7
อืม
ปีแล้วครับเนี่ยบ่อแรกที่เริ่มทำเลย
นี่เริ่มต้นชีวิตแรกของการเลี้ยงกระเบนก็บ่อนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับบ่อนี้ครับ
อืม
แต่ก่อนผมก็มีข้างๆอ่ะมันจะมีตู้ปลาหมอสีไว้ครับแล้วก็
อ๋อ
บ่อนี้อยู่ตรงกลางเอาไว้เก็บลูกปลาหมอสีตัวที่ไม่สวยครับโยนให้กระเบนกิน
พี่วิทย์ครับบ่อนี้นี่บ่อแรกเลยใช่ไหมครับพี่แสดงว่าต้องมีบ่อ2บ่อ3บ่อ4เลยครับพี่
ใช่ครับ อ๋อก็มีครับเดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างในลองเข้าไปดูข้างในครับในบ้านมีอันนี้เป็น
อืม
เอาไว้หลอกเขาไว้ครับว่ามีนิดเดียว
อ๋อ
<laughs> เอาไว้หลอกเขาครับ
ท่านผู้ชมครับตามไปดูกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราอยู่กันมุมเล็กๆที่ภรรยาเขาไม่ให้สร้างบ่อเพราะว่าเก็บไว้ให้ลูกเขาเล่นบ้างครับผม พี่วิทย์ครับผมเดินเข้ามานะครับผมเห็นบ่อเต็มเลยครับผม
ครับผม
ผมอยากจะทราบความเป็นมาของบ่อครับผมว่าแต่ละบ่อเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาไงครับ
อ๋อก็คือจริงๆอย่างถ้าเกิดเข้ามาตอนแรกเลยครับที่เป็นบ่อแรกเนี่ยบ่อแรกก็คือตอนแรกที่จะเลี้ยงกระเบนเนี่ยก็คือเหมือนหาปลาว่าจะเอาปลาอะไรเนี่ยแต่ก่อนผมเพาะปลาหมอสีไงจะเอาปลาอะไรเนี่ยมาเก็บปลาหมอสีที่มันไม่สวยคือผมไม่อยากเอาไปทิ้งปล่อยลงแม่น้ำให้มันเป็น alien species ครับ
อ๋อครับ ครับผม อืม อ
ก็เลยมอืงอยู่ว่าเฮ้ยเราจะเอาหาปลาอะไรมาเลี้ยง
ม ครับ
ดีก็คือตอนแรกก็เริ่มไปที่อาราไพมาก่อนเลยครับแต่พอทำบ่อปุ๊บผมไม่รู้ไงอาราไพมาเลี้ยงมันโดดออกมาตายข้างนอก
อื
ก็เลยไปมองก็คือเหมือนมองให้กระเบนก็เป็นปลากินเนื้อก็กินพวกปลาเหยื่อด้วยผมก็ไปมองแล้วมองก็คือตอนนั้นมันเหมือนว่ามันแพงช่วงที่ผมเข้ามาแรกๆมันแพงมากเลยอย่างโมโตโร่สมัยก่อนอ่ะตัวเมียตัวเดียวตัว 3,500 คือแพงมากครับตอนนั้นแล้วก็พวกโพคาดอทพวกเพอร์เลเนี่ยคู่ละ120,000
ม อ่า อืม อือหือ
120,000หมดเลย
โอ้โหสมัยก่อนนี่ย้อนไปกี่ปีครับพี่
ก็ประมาณ6 ปีครับ6-7 ปีครับเนี่ย
<laughs> คำนวณอายุพี่เอาแล้วกัน
ช่วง <laughs> กำลังบูมบูมอะครับช่วงนั้นที่กระเบนกำลังเข้ามาบูมบูมแรงๆมาก
<laughs> อืม 7 ปี
แล้วก็เลยทำบ่อขึ้นมาพอทำบ่อเสร็จขึ้นมาก็คือ
ครับ
เอาไว้เก็บ ปลาเหยื่อนะครับแล้วก็ลองเลี้ยงดูก็ลองหาปลาหาแม่ปลาเข้ามาหาปลาเข้ามาเลี้ยง
อืม
ก็คือแต่ก่อนอาจจะไม่มีตังค์เริ่มที่แม่ปลาก็คือเป็นปลาไซส์เล็กๆครับ
อืมครับผม
เริ่มที่ตัวเมีย 10ตัวแล้วก็ตัวผู้นี่ก็ค่อยไปซื้อเป็นบางคู่มา
อืมอ๋อแสดงว่าพี่เริ่มต้นจากต้องการที่จะหามากินปลาเหยื่อไม่อยากฆ่าปลาตัวเล็ก
ครับผมก็ คือไม่ใช่คือไม่อยากไม่ใช่ไม่อยากฆ่าคือจริงๆไม่อยากเอาไปปล่อยเขาไง
ๆอ๋อ
คือถ้าเราไปปล่อยในบ่อไปปล่อยคลองมันก็กลายเป็นเหมือนแบบสัตว์ alien species ตัวแบบมาทำลาย
อืม
ของ ปลาพืชผักไอ พันธุ์ธรรมชาติของเรา
โอ้เริ่มต้นแปลกเลยนะครับพี่เริ่มต้น
ก็คือ
เลี้ยงปลากระเบนแปลกมากเลย
ครับผมก็คือมองแล้วมันก็กลายเป็นเหมือนประมาณว่าช่วงจังหวะพอดีที่จังหวะตอนนั้นปลาหมอสีมันเริ่มราคามันเริ่มตกครับเราก็มองว่าต่อไปเราต้องใช้ตัวอะไรที่
อืมครับ
หาปลาอะไรเนี่ยที่มาทำ มาเริ่มแบบเฮ้ย เหมือนแบบหาต่อไปเราจะทำอะไร เราก็ต้องมองพอจังหวะพอดีไปมองเห็นกระเบนมันเฮ้ยราคามันดีนะ
อืม
ก็น่าจะสนใจน่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดเขาขายคู่หนึ่งตอนนั้นแค่ตัวผู้ตัวหนึ่ง
อืม
ตัวผู้ตัวหนึ่งก็พันกว่าบาทตัวเมียคู่ตัวเมียตัวหนึ่ง3,000กว่าบาทเนี่ยคู่หนึ่งก็มี5-6 พันแล้วมีพวกสายพันธุ์แพงๆที่แบบคู่ละเป็นแสน เยอะก็เลย
อืม ครับผม
ผมก็เลยน่าสนใจดีกระเบนก็เลยลองเลี้ยงดูครับตรงนั้น
อืม <laughs> แล้วบ่อแรกนี่ เริ่มมาจากยังไงครับผม
ก็คือบ่อแรกก็คือ
ประวัติบ่อแรก
ก็หาช่างนะครับมาทำก็คือตอนแรกก็เหมือนแบบไม่รู้ครับก็คือทำลักษณะเหมือนแล้วก็เอาอิฐบล็อกมาก่อปกติก็คือทำแล้วก็พวกระบบ ระบายอะไรพวกเนี้ยเราก็มองว่าคิดเองทำเองนะครับ
อืม
แต่พออย่างที่เห็นบ่อแรกเนี่ยคือมันตอนนี้คือมันเก่าแล้วล่ะ อนาคตผมก็คงต้องทุบเพราะว่ามันเป็นเหมือนบ่อครัวละท่อแล้วก็เดินระบบสะดือท่อมันเล็กแล้วพวกระบบกรองอะไรมันก็ไม่ดีก็คือต้องมาค่อยๆเหมือนเป็นบ่อครูแล้วมาปรับให้บ่อต่อๆไปครับ
อืม อ๋อ เป็นบ่อที่ลองผิดลองถูกเลยใช่ไหมครับพี่
ก็คือมาลองดูแล้วแบบเฮ้ยบ่อนี้มันพอลองเดินดูท่อแล้วก็ระบายบำบัดน้ำไม่ดีต้องเพิ่มแล้วพอเราทำบ่อใหม่มันก็คือเหมือนแบบ
ครับผม อืม
เอาไปประยุกต์ให้สำหรับทำบ่อใหม่ขึ้น
อืมทีนี้มาบ่อที่สองผมเห็นมีน้ำตกด้วย
ก็คือบ่อที่สองก็คือพอเราทำใหม่ปุ๊บตอนนี้เราก็เริ่มดีไซน์
ครับผม
แบบว่าคือจริงๆนะคือในบ้านผมอะถ้าอย่างที่เห็นนะครับ
ครับ
บ่อที่สองเป็นบ่อน้ำตกก็คือเรา คือตรงช่องนั้นนะครับมันไม่พอสำหรับที่จะเอาคือจริงๆถ้าเกิดเอาง่ายก็คือไอ้น้ำคือน้ำตกผมอะมันจะเป็นระบบไปคือบ่อกอง
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยเลยใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ก็คือตรงนั้นมันเป็นบ่อกองแต่คือตรงช่วงที่วางครับมันไม่มีพื้นที่ที่จะเอามาสำหรับ
อืม
ตั้งถังกองหรือทำอะไรเงี้ยคือเราก็คิดว่าเอ้ยถ้างั้นเราก็ยกบ่อกองขึ้นมาอยู่ข้างบนเลย
อ๋อ ทำอะไรดี อ
เป็นก็คือืแทนที่เราจะเอากองปกติข้างเอาไปตั้งข้างๆเนี่ย
ม และ แล้วน้ำตกมาบังโอ้โห
ก็คือมันอยู่ที่ช่างครับพอถามช่างแล้วช่างเขาบอกว่าเฮ้ยเราถามว่าทำได้ไหม
ใช่
ช่างเขาบอกว่าถ้าเกิดมัน
อืม
ทำได้เขาช่างเขาทำให้เราได้แล้วก็เราก็ไปให้เขาทำแล้วก็ออกแบบให้เขาทำแบบนี้ ก็คือเหมือนประมาณยกแทนที่เราเป็นกองธรรมดาแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบกองให้เป็นลักษณะของน้ำตก
อืม อืมครับผม
แทน แล้วก็ บ่ออื่นๆก็เราจะปรับตามเหมือนแบบพื้นที่ครับพื้นที่ที่เราแบบ
อืม
ตั้งบางทีเราก็กองไปหลบไปไกลๆข้างนอกบ้านให้มันไหลกลับมา
อืมเรียกได้ว่าแบบไม่มีแทบจะไม่มีคนให้อยู่เลย
ก็คือ
<laughs> มีแต่ปลา
ถ้าข้างล่างๆตอนแรกครับคนก็อยู่ข้างล่างแหละแล้วก็พอ
คนอยู่ข้างล่าง
เริ่มเหมือนเริ่มขยายขึ้นขยายขึ้นก็
ความรักปลามากขึ้น
คนก็ถูกไล่ขึ้นมาอยู่ข้างบนครับ
<laughs> อ๋อ
คนก็กลายจากครัวอยู่ข้างล่างห้องกินข้าวอยู่ข้างล่างอันนี้ก็
ย้ายอยู่ข้างบน
ขึ้นมาข้างบนหมดข้างล่างก็ที่เห็นก็จะกลายเป็นบ่อปลาหมดเลยครับ
อืมครับผม ท่านผู้ชมครับช่วงต้นรายการที่ผมเกริ่นไว้ว่าปลากระเบนลูกครึ่งอ่ะจะมีลักษณะยังไงเดี๋ยวผมมาถามพี่วิทย์ดีกว่าครับว่า ปลากระเบนลูกครึ่งอ่ะจะมีลักษณะยังไง
อ๋อถ้าเกิดปลากระเบนลูกครึ่งของที่บ้านนะครับ
ครับพี่
ก็คือจะเป็นใช้ก็คือที่บ้านนะครับจะใช้แม่พันธุ์เป็น polka dot
อ
แล้วก็คือพ่อพันธุ์เนี่ยจะใช้
ื ม
Black Diamond นะครับ
แบล็คไดมอนด์ครับ
ก็คือลูกผสมที่ออกมาจะเป็นก็คือตอนนี้คือเป็น Poll Black ก็คือ
อืม
ที่บ้านก็จะเน้นทำ Poll Black อย่างเดียวก็คือตอนนี้ก็คือจะทำ
อืมครับ
Poll Black อย่างเดียวครับซึ่งแต่ก่อนสายพันธุ์อื่นเนี่ยผมก็เลี้ยงมาทุกสายพันธุ์แล้วครับก็คือตั้งแต่โมโตโร่
อื
SP
ม
ลูกผสมไฮบริด
ครับผม
เพอร์เลก็คือเลี้ยงมาทุกอย่างครับจนมาแบบคือแต่ก่อนเคยที่มาชอบก็คือจนมาชอบปลาดำเพราะแต่ก่อนเคยไปดูบ้านพี่เคยเวลาไปซื้อเขาอะ
ครับ อ่ะครับพี่
คือ ไปยืนดูแบบบ่อพวก polka dot เยอะๆนะครับหมายถึงบ่อเยอะๆมันมีปลาดำว่ายเนี่ยมันสวยก็คือใจเลยเนี่ยอยากได้มากเลยอยากได้แบบปลาดำ
อืม
polka dot สักบ่อหนึ่งขอสักบ่อหนึ่ง
อืมขอสักบ่อหนึ่ง
ขอสักบ่อหนึ่งครับตอนนี้ก็คือพอเหมือนแบบเฮ้ย
<laughs> แต่ตอนนี้งอกมาหลายบ่อแล้ว
พอจริงๆอย่างว่าครับพอเหมือนประมาณมันก็เขาอาจจะบอกว่าแต่ก่อนคือเขาบอกนี่ทำไมไม่ขายเลยเหมือนประมาณกลายเป็นคนบ้าครับเหมือนแบบบ้าเก็บ
<laughs> อืม อ๋อ
เหมือนแบบออกมาก็เก็บออกมาก็เก็บออกมาก็ไม่ขาย
อื
ก็คือเก็บไปเก็บมาจนอย่างที่ได้เห็นนะครับตอนเนี้ย
ม โอ้เยอะมากเลยครับผม
แล้วก็คือถ้าเกิดหมายถึงที่บ้านเนี่ยคือ แบบหมายถึง จุดหมายหลักเลยเป้าหมายคือจะต้องการจะทำ
ครับ
pearl black อย่างเดียวครับเพราะว่าถ้าเกิดคือจืริงๆแล้ว
อ ม
ถ้าถามผมว่าผม ที่ผมไปทำ pearl black เพราะว่าต้นทุนของผมอะ
ครับผม
ก็คือมันมีตัวเมียที่เป็น polka dot เยอะ
อืมฮึ
แล้วก็ผมก็ชอบหมายถึงว่าชอบปลาดำแล้วพอตอนหลังมันก็จะมีเป็น Black Diamond เข้ามาเนี่ย
อ่าครับ
ซึ่ง Black Diamond ที่เข้ามาเนี่ยก็คือมันก็คือเป็นก็คือจริงๆแล้วมันก็คือปลาเขาเรียกว่าวาไรตี้เดียวของ polka dot คือเป็น P13 เหมือนกันแต่มันอยู่อีกคนละแม่น้ำหนึ่ง
อืมครับพี่ อืม
ก็คือ Black Diamond ก็คือมันจะมีจุดเยอะกว่าคือถ้าเกิดเราเอามาเข้ากันเนี่ยคือมองก็คือถ้าเกิดเอาใช้พ่อ
อืม
black ที่มันมีจุดเยอะ polka dot ที่มีจุดน้อยเนี่ยเอามาเข้ากันเนี่ย
อ่ะครับ
มันก็น่าจะเพิ่มลูกปลาออกมาให้มีเหมือนว่าพัฒนาของ ไอทำให้พัฒนา polka dot เราให้มีจุดเยอะขึ้นมันจะสวยมากขึ้น
อืม ครับผม
แล้วก็อย่างที่บ้านก็คือจะขายแต่เป็น pearl black อย่างเดียวครับถึงว่าถ้าเกิดออกมาบางทีเราตีซึ่งหมายถึงว่าถ้าเกิดผสมเยอะๆซ้ำไปซ้ำมาเป็น F2 F3 เนี่ย
อืมฮึ
ความสวยมันก็จะออกมาถ้าพูดถึงจริงมันก็ใกล้เคียงกับจะไปใกล้เคียงกับ Black Diamond ก็คือแต่ที่บ้านก็ถ้าอย่างที่เห็นก็คือ
อืมครับพี่
ขายแต่ pearl black ครับ
โทรแบ็กอย่างเดียว ใช่ไหมครับพี่
pearl black อย่างเดียวครับถ้าเกิดใครไปบอกว่าซื้อปลาจากบ้านพิวิทย์แล้วเป็น Black Diamond นี่ก็คือ
ไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับพี่อืม
ไม่ใช่ครับคือผมบอกผมจะขายแต่ราคาก็คือเป็นราคา pearl black ไม่ใช่ราคา
โทรแบ็ก
Black Diamond ครับ
อืมครับผม
นะครับ
พี่วิทย์ครับผม ผมเห็นในฐานะที่พี่เลี้ยงปลาประสบความสำเร็จนะครับผม สุดชาว Love Fish Club อยากจะมีคำถามระดับชาติเลยครับที่จะถามพี่ครับว่า จะขออนุมัติแฟนยังไงให้ซื้อปลาครับผมในราคาที่แพงๆผมเพราะว่าดูแล้วปลาทุกตัวนี่แพงทุกตัวเลยครับผมพี่ครับ
แต่นี้มันก็ถ้าถามจริงๆแล้วนะตอนแรกอ่ะผมมันก็ยากหน่อยก็ต้องใช้แบบที่เห็น ระบบแรกเลยนะครับก็ต้องเป็นแบบที่ทำกันอยู่ในเพจนะครับ
ทำไงครับพี่
ก็คือประมาณแบบซื้อมา500 ซื้อมาแบบตัวละ500ซื้อมาเพื่อนฝากเพื่อนไม่เลี้ยงแล้วเงี้ยเพื่อนเอามาให้
อ๋อ ซื้อมา500แต่ราคาจริงไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ต้องประมาณนี้คือบอก500อย่า
อ๋อ อันนี้เป็นเบสิกขั้นแรก
นะครับแล้วพอหลังๆก็คือพอเริ่มมาจริงๆก็คือพอหลังๆคืออย่างถ้าเกิดกระเบนเนี่ยเอาง่ายๆกระเบนที่เราจะมองเนี่ยคือบางทีเขาก็ต้องรู้เพราะว่าเขาต้องเป็นคนจ่ายตังค์ไง
อ๋อ
บางที
ครับ
ก็คือเขาเป็น ผมเป็นคนรับผมอะเป็นคนรับตังค์แต่เขาอะเป็นคนเก็บตังค์ <laughs> ผมว่าเวลารับตังค์อะผมรับตังค์เนี่ยเขาผมไม่ได้คนเก็บ
อ๋อ ครับ ครับพี่ อืม
ก็คือเนี่ยเขาเป็นคนเก็บตังค์อะไรเงี้ยเราจะซื้ออะไรเงี้ยถ้าเกิดพอกระเบนเนี่ยอย่างถ้าเป็นพวกแพงๆมันเป็นหลักแสนไง
อืมครับ
ก็คือต้องอาจจะต้องไปบอกเขาเนี่ยก็คือถ้าแต่ก่อนเลยนะก็คือเจอแบบเหมือนก็ซื้อมาทำไมเลี้ยงไม่ทำไมเลี้ยงแล้วมันได้อะไร
อืมอ
มันืจะได้จริงไหมอะไรเงี้ยส่วนมากก็เจอคำถามแบบนี้กัน
ม เนี่ย ใช่ครับพี่
ใช่ป่ะคือแบบเลี้ยงไม่ทำไมเนี่ย
ใช่พี่ใช่
เลี้ยงไปแล้วก็ขายได้ไหม
ใช่ ใช่พี่
ขายได้จริงเปล่าเพราะแล้วมันได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมใช่ครับพี่
แต่คือของผมก็เจอเหมือนกันแหละปัญหาเงี้ยแต่ก็คือมันก็อยู่ที่เราแหละถ้าเกิดเราบอกเฮ้ยเราทำจริงเราไม่ได้มันก็อยู่ที่เราว่าเราทำ
ครับ
ถ้าเราทำจริงแล้วเราไม่ได้แบบเหมือนแบบเล่นๆเหมือนแบบเอ้ยเลี้ยงเล่นๆเลี้ยงที่ที่กว้างๆเนี่ยเขาอาจจะบ่นแรกๆนะครับ
อืม อ
แต่คือตอนหลังๆอ่ะคือมันจะได้ดีก็คือพอถ้าเกิด
ื ม ไคลแม็กเลยครับพี่
มีคนมาซื้อปุ๊บแล้วเขา
อ๋อแล้ว
พอได้ผมรับตังค์เขาเก็บตังค์ปุ๊บแต่เนี้ยพอได้ตังค์ปุ๊บแต่เนี้ยอะไรก็ลื่นครับ
เต็มแล้ว <laughs> งั้นต้องเลี้ยงให้ขายให้ได้ใช่ไหมพี่อืม
<laughs> เนี่ย นะครับก็คือถ้าจริงๆแล้วคืออาจจะ คือจริงๆก็คือเขาอาจจะคือถ้าเกิดจริงๆคือให้มันมีการซื้อขายให้เขาเห็นนะครับแล้วคือจริงๆผมมองนะคือถ้าเขาได้เก็บเงินนะได้จับเงินนะแต่เนี้ย
อืม
เอาครับแต่เนี้ยอะไรเขาก็ลงทุนให้
อืมเทคนิคของพี่เลยใช่ไหมครับพี่
นะ <laughs> คือถ้าเกิดแบบพอได้เก็บเงินพอให้เห็นแล้วมันขายได้จริงๆอ่ะแต่มันก็อยู่ที่เราด้วยว่าเราเกิดเรา
อืม
ต้องทำให้เขาเห็นเหมือนว่าเราตั้งใจเลี้ยงจริงเงี้ยคือไม่ใช่แบบซื้อมาแล้วก็ทิ้งทิ้งขว้างๆเงี้ย
อื มครับผม อืมจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถามเจ้าตัวได้ไหมครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวลองไปคุยดูว่าตอบไงแล้วกันเราลองไปดู
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปหลังไมค์ถามเจ้าตัวดีกว่าครับผม
ครับ
ค่ะคำถามที่ว่าทำไมอนุญาตให้คุณวิทย์ซื้อปลาแพงนะคะ คือเคยคุยกันว่าถ้าเขาทำเป็นธุรกิจก็โอเคค่ะ แล้วก็จะคอยดูว่าตัวไหนซื้อได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคอยดูอยู่ห่างๆ
อ๋อ ครับผมก่อนจากลาในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม Love Fish Club Thailand นะครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณพี่วิทย์ด้วยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ที่ให้ความรู้กับพวกน้องๆชาว
ครับผม
Love Fish Club ของเราครับผม
ครับโอเคครับครับสวัสดีครับ ครับ
พบกับเราอีกหนึ่งช่องทางได้ที่ www.lovefishclub.com หรือจะมาเป็นครอบครัว Love Fish Club ใน Facebook ของเราก็ได้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามรายการของเราด้วยนะครับผม